อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีเมล็ดพันธุ์สองตัวมานำเสนอนะครับ ตัวนี้จะเป็นเมล็ดพันธุ์ปอเทืองนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้จะเป็นเมล็ดทานตะวันงอกนะครับ อ่า หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ อ่า ซึ่งเมล็ดพันธุ์ทั้งสองตัวของเรานะครับ ได้คัดเป็นพิเศษครับ เม็ดใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาเมล็ดทั้งสองตัวให้ดูนะครับ นี่คือเมล็ดพันธุ์ปอเทืองนะครับ อ่า สมบูรณ์มากนะครับ ส่วนนี่คือเมล็ดทานตะวันงอกนะครับ อ่า ซึ่งของเราจะรับมาเป็นกระสอบขนาดนี้เลยนะครับ อ่า แล้วเราก็นำมาแบ่งขายอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือขนาดหนึ่งกิโลนะครับ อ่า ท่านใดสนใจนะครับ เมล็ดพันธุ์สองตัวนี้นะครับ เมล็ดปอเทืองและเมล็ดทานตะวันงอกนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ จะมีน้องๆแอดมินคอยให้คำปรึกษาอยู่นะครับ โทรเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ